กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับเมื่อเพจซอเปาเรื่องนี้ต้องใส่ใจนะครับได้พูดถึงดราม่าเปิดโฟนการวงสื่อนะครับของทนายเดชานะครับว่าเหมาะสมหรือเกินไปโดยในระหว่างที่ทนายเดชานะครับกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับของสื่อสื่อหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่ๆนะครับก็มีสายของทนายแก้วเนี่ยเข้ามาพอดีแต่สิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับคือทำไมพี่เดชาเนี่ยไม่ลุกไปรับสายส่วนตัวครับแต่ทำไมกลับกลายเป็นการเปิดโฟนนะครับเพื่อให้นักข่าวเนี่ยได้ยินจนเรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยมองว่าไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรต้องปิดบังคนจะได้รู้ว่าคุยอะไรกันแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยกลับมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไปคุยหลังบ้านก็ได้ไม่ควรเอามาเปิดให้สื่อมันเป็นเรื่องของมารยาทไม่จำเป็นต้องให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้รับรู้หรือว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นที่วิจารณ์กันมากเลยนะครับซึ่งแอดเห็นในคลิปนี้แล้วนะครับส่วนตัวเนอะรู้สึกสงสารพี่ทนายแก้วนะครับคือพี่ทนายแก้วเนี่ยทำสิ่งที่ผิดแหละครับแต่เขาเหมือนโทรมาปรึกษานะครับถ้าเป็นแอดนะอันนี้ส่วนตัวแอดก็จะขออนุญาตเฮ้ยหยุดสัมภาษณ์แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปรับสายก่อนนะพอดีคนนี้คนด่วนบุคคลด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรับหน่อยนะครับก็อันนี้ก็มุมของแอดนะครับแต่มุมของพี่เดชาเนี่ยเขาก็อาจจะมีความคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งซึ่งไม่ได้มีผิดไม่มีถูกอะไรนะครับต่างคนต่างความคิดนะครับเอ่อสำหรับเรื่องนี้นะครับไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดนะครับไม่รู้อะไรกันแน่เลยนะครับยังไงนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยแอดก็ไปอ่านนะครับเรื่องความคิดเห็นเนี่ยมันก็มีเอ็นเอียงไปมุมนึงนะครับแต่ว่าก็จะไม่ขอพูดดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมอ่ะที่เห็นในคลิปนั้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีเพื่อนแบบโอ้โหโทรเข้ามาอย่างเงี้ยจะเปิดโฟนไหมอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เนอะอันนี้เราพูดกันเฉยๆนะครับมาต่อที่หนึ่งข่าวนะครับออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกแล้วนะครับสำหรับน้าเน็กนะครับที่ได้พูดถึงกับการหย่ากับอดีตภรรยานะครับและก็ได้ยอมรับว่ามีลูกแล้วนะครับซึ่งในบางช่วงบางตอนนะครับน้าเน็กได้พูดว่าผมอ่ะไม่เคยพูดเรื่องนี้ที่ไหนแบบจริงจังมาก่อนก็เพิ่งมาพูดที่นี่แหละเหตุผลของผมนะครับก็คือผมไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับลูกของผมและผมอยากให้เขาเนี่ยเติบโตมาไม่ถูกตีหน้าว่าเฮ้ยนี่มันลูกน้าเน็กถ้าเขาว่าได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับก็จะมีคนที่พูดถึงเขาว่าก็มึงลูกน้าเน็กไงแต่ถ้ามึงเกิดทำอะไรผิดพลาดมาเนี่ยคนก็มาจากกระทืบหนักเพราะว่ากูอุตส่าห์เป็นลูกน้าเน็กคือผมอะไม่อยากให้เขาต้องมาแบกรับภาระที่จะต้องเป็นลูกของใครและผมก็ไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับลูกผมนะซึ่งคนรอบข้างใกล้ชิดผมนะครับเพื่อนลูกที่โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมหรือมหาลัยนะครับก็รู้ว่าลูกคนนี้เป็นลูกผมผมไม่ได้ซ่อนและหลบและปิดบังนะครับแต่ผมไม่อยากเอาลูกชื่อผมเนี่ยมาออกสื่อและชี้ชัดๆว่าเนี่ยคือลูกผมผมไม่อยากให้เขาเนี่ยต้องโดนตีตาว่าเป็นลูกใครซึ่งงานนี้นะครับน้าเน็กก็ได้ออกมาพูดตรงๆนะครับว่ามีลูกแล้วนะครับและก็ได้เปิดเผยว่าเอ่อเหตุผลเนี่ยก็คือไม่อยากให้ใคร พอรู้แล้วเป็นลูกดาราลูกน้าเน็กที่เป็นพิธีกรชื่อดังเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเข้าไปหาลูกไปสัมภาษณ์ลูกและเชื่อว่านะครับถ้าเกิดใครรู้ว่าคนนี้เป็นลูกน้าเน็กอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเชิญมาออกรายการถามรู้สึกเป็นยังไงเป็นลูกน้าเน็กเห็นพ่อเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยน้าเน็กคงมองว่ามันคงวุ่นวายอยากให้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่แล้วก็ปกติเป็นคนธรรมดามากกว่าครับซึ่งพอหลังที่มีคลิปนี้ออกมาเนี่ยมีแต่หลายคนอ่ะชมว่าน้าเน็กเนี่ยได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับเอาจริงๆนะมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับการที่มีความรักมีลูกเอ่อแล้วก็ได้หย่ากับอดีตภรรยามันเป็นเรื่องปกติแล้วของมนุษย์ทุกคนที่ต้องแบบมีบางคนที่ต้องเผชิญบ้างบางคนก็ไม่ต้องหย่าบางคนอะไรเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เป็นดราม่าอะไรแต่มันเพียงแค่ว่าน้าเน็กเป็นคนดังอยู่ในวงการบันเทิงไงแล้วพอใครสักคนหนึ่งเอ้าคนนี้มีลูกแล้วนี่แล้วเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้มีการเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเออเป็นเรื่องที่ขุดเป็นเรื่องที่แบบ gossip gossip ในวงการบันเทิงอะแต่พอน้าเน็กออกมาพูดแล้วก็เฉยๆนะไม่ได้รู้สึกอะไร